ຮ້ານຈັກຊັກເຄື່ອງ ຖ້າເຮົາເຄື່ອງເຮົາຫຼາຍ ຜ້າຫົ່ມເຮົາໜາ ເຮົາຊັກຢູ່ບ້ານ ເຮົາຢ້ານຈັກພັງ ເຮົາກໍມາຊັກຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ຈັກໃຫຍ່ກໍ ກໍແພງແດ່ ເຈັດ ເຈັດຫຼຽນຫ້າສິບເຊັນ. ຈັກນ້ອຍກໍຖືກແດ່ ສີ່ຫຼຽນຫ້າສິບ. ບາງຄົນ ເອີ ຈັກບ້ານເຂົາເຈົ້ານ້ອຍ ເຄື່ອງເຂົາເຈົ້າຫຼາຍ ເຂົາເຈົ້າກໍມາຊັກຢູ່ຮ້ານ ຊັກບາດດຽວມັນໄດ້ແລ້ວໄວຫັ້ນ ເພາະວ່າເມືອງອາເມລິກາ ເວລາຂອງເຂົາເຈົ້າເປັນເງິນເປັນຄຳເດ້ຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ກໍເອົາຜ້າຫົ່ມມາຊັກສີ່ຜືນກໍເກືອບຊາວຫຼຽນແລ້ວ ຄ່າອົບຍັງບໍ່ໄດ້ໄລ່ເນາະ. ຊັກຈັກ ຈັກໃຫຍ່ສອງຈັກ ຈັກນ້ອຍສອງຈັກ ກໍເກືອບ ເກືອບຊາວຫຼຽນແລ້ວເດ້. ຄັນເຮົາຊິ ຊິ ເອີ ເອົາ credit card ຍັດໃສ່ນີ້ກໍບໍ່ເອົາເດ້ ເຮົາຕ້ອງໄປແລກ ເຮົາຕ້ອງໄປແລກບັດນະ ເອົາເງິນໄປແລກບັດກ່ອນ ແລ້ວເຮົາກໍໃສ່ຕາມຄົບຈຳນວນ ແລ້ວເຮົາກໍມາໃສ່ນີ້ ຈັ່ງໄດ້ຮ້ອນເຢັນ ອຸ່ນ ໄວ ຊ້າຫຍັງ ອ່າ ໜັກເບົາຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ຕາມນີ້ ເຮົາກໍໃສ່ຕາມນີ້ ແລ້ວກໍເຮົາກໍກົດແລ້ວ ໃສ່ນີ້ເຂົ້າໄປ ແລ້ວກໍກົດ start ແລ້ວຈັກມັນກໍແລ່ນຕາມນັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍປະມານສອງນາທີກໍແລ້ວແລ້ວ. ມື້ນີ້ກໍແມ່ນມື້ວັນຈັນ ເຂົາເຈົ້າກໍໄປການ ຄົນກໍບໍ່ມາຊັກຫຼາຍປານໃດ. ຖ້າວັນເສົາວັນອາທິດຈະມີຄົນຫຼາຍຢູ່ຄິດວ່າ. ຖ້າ ຖ້າມີຄົນ ອ່າ ລືມແຟັບ ຫຼືວ່າແຟັບໝົດກໍຊື້ຢູ່ນີ້ໄດ້ນະ. ເຂົາເຈົ້າກໍມີ snack ມີຫຍັງໃຫ້ພ້ອມ ແລ້ວກໍມີນັ່ງຫຼິ້ນ ນັ່ງ ນັ່ງຫຼິ້ນ ແລ້ວກໍຈະ ເຂົາເຈົ້າຈະມີອັນຈັກອົບ. ສາມສິບຫ້າເຊັນຕໍ່ຫ້ານາທີວ່າຊັ້ນ ເຂົາເຈົ້າວ່າ. ອ່າ ເຂົາເຈົ້າກໍມີຫຼາຍຂະໜາດ ຈັກໃຫຍ່ຈັກນ້ອຍ ຈັກອົບ ຈັກອົບນີ້ກໍອາດຈະຖືກແດ່ ປະມານສອງສາມຫຼຽນກໍແລ້ວ ກໍໄດ້ແລ້ວຫັ້ນນະ. ຖ້າສາມສິບຫ້ານາທີ ຫ້ານາທີກໍໃຊ້ເວລາປະມານ ເອີ สี่สิบ นาทีหรือ ห้าสิบ นาที มันก็แห้งแล้ว ถ้าจักใหญ่แห้งแห้งไวนะ ถ้าจะอบใหญ่นะ อยู่เมืองนอกเขาเจ้าจะบ่ตากเสื้อผ้าเพราะว่ามันมีขี้ฝุ่น เอ่อ ฝนตกลงมา ฝนตกมันก็บ่แห้งเนาะ แล้วก็เรือนเขาเจ้ามันแคบ เขาเจ้าก็ตากทางนอกบ่ได้ มันบ่งามตา เขาเจ้าก็เลยให้ อ่า อ่า เขาเจ้าผลิตอันน่ะ นี่ก็เครื่อง เอ่อ เครื่องอบผ้าแบบไฟฟ้าออกมาให้มัน ให้มัน เอ่อ ให้มันแห้งไวทันใจ บ่ต้องท่าตากทางนอกมันคันนะ ถ้าเราตากทางนอก และมื้อนี้มันมื้อวันจันทร์เขาเจ้าบ่ บ่มาหลาย ถ้าเป็นเสาร์วันอาทิตย์นี่คนจะเต็ม มันก็จะมีโต๊ะ มีโต๊ะให้เราพับผ้า มันก็จะมีโต๊ะมีบ่อนล้างมือให้เรา ก็มีบ่อนเขาเจ้านั่งลิ้นทางหน้า แล้วก็มีตู้แลกเงิน แล้วเขาเจ้าก็มานั่ง เขาเจ้าก็นั่งท่าเครื่องเขาเจ้านั่นแหละ มีโต๊ะมีหยังนั่งท่าเครื่องเขาเจ้า อันนี้แหละเมืองอเมริกา โอ้ รู้สึกว่าบ่ได้มาหลายปีแล้ว เพราะว่าเราบ่ได้มาซักผ้าห่มเนาะ อันนั้นก็จะก็มีตู้ snack จะกินหยังขนมกินลิ้นมีน้ำ มีตู้นั้นแฟบซักเครื่อง แฟบซักเครื่องก็เจ้าขายได้ได้นี่ ก็เจ้าก็บ่บอกราคาอีกเด้อนี่ แฟบซักเครื่องก็เจ้า โอ้ขายสามเหรียญ <laughs> แพงอยู่เดะ เอ่อ ตุกหนึ่งเนี่ยสามเหรียญ เครื่องค่อยก็แล้วแล้ว ตอนนี้กำลังสิเอาออกไปอบ มื้อนี้มาซักเครื่องสี่เตา เงินหมดเงินประมาณสาว สาวเหรียญนี่แหละ แล้วค่าอบยังบ่ไล่ อันนี้จักจักแบบนี้นี่ก็เจ้าซักแบบนี้นี่ก็สะอาดอยู่เลย เพราะว่าเคยมีจักแบบนี้อยู่บ้านเนาะ เอ่อ สะอาดดีอยู่อันนี้ แต่ว่าอันตั้งขึ้นนั่นก็ดี แต่อันนี้นี่สายพานมักเสียไว แต่ว่าห้างใหญ่เขาเจ้าใส่แต่ระบบนี้เลย ห้างใหญ่ ก็แพงได้แบบนี้เขาเข้ามาเฮ็ดให้คนขายแพง ให้เขาเจ้าเฮ็ดแบบธุรกิจเนาะ บ่เฮ็ดธุรกิจนี่มันจะซื้อแพง แต่บ่ฮู้อันนี้มันยี่ห้อหยัง มันมียี่ห้อ มียี่ห้อมีแท็กของดี ใช้อยู่บ้านก็สาวสามสิบปียัง ยังบ่เปยังดีๆอยู่ อันนี้ จักซักผ้า ซื้อมาก็ควรได้